ฮัลโหลโป มาแล้ว มาแล้วไง เออรู้แล้ว เนี่ยเขาเปิดไฟให้ ว่าไงสวัสดี สวัสดีโปสวัสดี วันนี้เขาไปเล่นน้ำสงกรานต์กันหมดเลยเว้ยโปนี่ออกกำลังกายเสร็จนี่เข้าฟิตเนสเสร็จนี่รีบมาหาเลยเนี่ย นึกว่า ถึงจริง ไหนสไลด์ก่อน อืมหัวชนกันก่อน สงสัยจะได้ออกหลังสงกรานต์เลยว่ะโป้ย แต่ดีขึ้นแล้วแหละเนาะ เช็ดเช็ดตาหน่อยโอ้โหขี้ตาเนี่ยจะไป อะไร อ๋ออินเทนเหรอแบบเขาปะแป้งกันอันนี้ปะขี้ตาใช่ไหม นี่มีเพื่อนมาอยู่เต็มเลยเขาฝากเลี้ยงวันนี้เขาไปเที่ยวสงกรานต์กันเนอะ กินข้าวยังกินข้าวมั้งยัง หืม อืมฉี่ไม่มีเลือดอ่าแล้วก็ ขี้เป็นก้อนใช้ได้เก่งมาก อืม ไปไหนอะ ไม่ไปไปไหนไปไหน เบื่อป่ะ ไอ้กูกูเบื่อนะเว้ยเนี่ยมันอยู่แต่ที่เหลี่ยมๆฮะ สไลด์ไหมสไลด์ไหม อืม ไหนดูกระเพาะฉี่หน่อย อ่าไม่เป่งละ ไม่เป่งละไม่เป่งละ ใช้ได้เก่งมากเอ้ยเดี๋ยวเอาเนื้อให้ เป็นไงฮะ นี่โอ้โหเกือบหมดละมันใช้เยอะนะเนี่ย เสพติดอ่ะ อืม เนี่ยนี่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  อ่ะ <laughs> ปิดปากเหรอ นี่ ว่าไงแคท อ้าว ปลาวาฬมาอีกแล้วเหรอ มีปลาวาฬกับมะพร้าวอ๋อเขามาฝากไว้ลืมไปเขาไปสงกรานต์ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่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  อืม อืม นี่เอาเบาะนี่ป่ะ นี่ขึ้นมา ตรงนี้นี่นี่ โอ้ นี่ นี่ไงเข้าไปดิ ทางนี้ นี่ไปดูไปดู ไหนเข้าไปดู เออ นี่ไงมีกลิ่นอยู่ นี่ ของบ้านเสือโคร่งเอามาให้นะเนี่ยโป ยังหาไม่เจอได้ไงวะเนี่ยอยู่ข้างหน้าไง ถ้าเป็นไก่นี่ไก่ฉกมึงตายแล้วเนี่ย นี่ เออนุ่มไหมชอบไหม นุ่มไหมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เยี่ยวไม่เยี่ยวไม่เยี่ยวโปไม่เยี่ยวไม่เยี่ยวไม่เยี่ยว ชิบหายแล้วโปเขาเอาไว้นอนมึงเอามาเยี่ยว <laughs> เอาไม่เป็นไรเยี่ยวไปเดี๋ยวกูเช็ดเอง เอาที่สบายใจ ยังไง โอ้โหเต็มขาเลย นี่ฮะที่นอนที่เขาให้มาบ้านทุนหัวของบ่าว เฉโปซัดไปแล้วฮะ เป็นแผนที่ประเทศไทยเลย ดีทำดี ทำดีมาก ไปเข้า เข้าในเดี๋ยว เอฟ อืม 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 อ่ะของแท้ต้องไต่ขอบไต่ขอบโชว์ก่อน อ่าต้องไต่ขอบอย่างนั้น ว่าไงแคท อืม อืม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  ออกแกเพิ่งจะมาเมื่อกี้ออกแก ไปไหนอะ หาอะไร นี่นี่นี่ อืม ทางนี้ <laughs> ของแท้ต้องไต่ขอบ ไงประวาน ประวานร้องตลกจัง อืม อืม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  น้ำมวยกินน้ำยังกินน้ำกินน้ำเนี่ยน้ำอย่างเงี้ย เนี่ยเยี่ยวก็ไม่กบตรงเนี้ย เยี่ยวก็ไม่กบ ไปไหนอะ อืมนอนมันตรงนี้ อ๋อตรงนี้เย็นกว่าใช่ไหมเป็นพื้นปูน อืม <laughs> เรียกเพื่อนนะ ในเพื่อนกงข้างไง ว่าไง เย็นไหมเย็นพื้นไหม เย็นนะ โบ เย็นท้องไหมเย็นท้องไหม อ่ะไปไต่ขอบโชว์ เอ้ยเดี๋ยวกระบะล้มโอ้น้ำหนักตัวมึงนี่ ไม่ได้เบากว่ากระบะเลย อ่ะโอเคงั้นลาไปได้ท่านี้แล้วกันเชโปของแท้ต้องไต่ขอบหันไปหน่อยเดี๋ยวไปละ โอเคปิดบ๊ายบาย สวัสดีครับ